เรียนเชิญธรรมทายาททุกท่านนั่งพับเพียบประนมมือ
เช้าเจริญพรการ เริ่มโครงการ
เพื่อรับฟังโอวาทจาก
น้องสามเณ
ท่านประธานสงฆ์
รในโครงการภาคที่ร้อนสี่สิบสองวัน
กราบอาราธนาท่านประธานสงฆ์ครับ
ประมาณ
ก็
ห้าร้อยลูก
เจริญพรคณะผู้ปกครอง
ร่วมประชากรของ
ที่ได้มา ร่วมพิธีกรรม วันนี้ก็นับเป็นการเริ่มต้น
สามเณรก็แล้วก็เราก็มี
เด็กๆคนไหนจะคุยก่อนไหมครับ
ประมาณห้าร้อยลูก
เอาพนมมือนะครับพนมมือนะครับ มีใครอยากจะคุยก่อนพระอาจารย์พูดไหมครับ อันนั้นยกมือทำไมครับ อ่านั่งประนมมือนะครับ พระอาจารย์พูดไม่นานนะครับ วันนี้ก็ถือเป็นวัน เริ่มต้น การอบรมอย่างเป็นทางการ เพราะการเริ่มต้น เริ่มต้นด้วยพวกเรา ในฐานะผู้เข้ารับการอบรม ได้มอบกาย